ผู้ชม วันนี้บุญล้อมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะคะ บรรยากาศฝนตกนี่เลยค่ะ ติดฝนอยู่กระท่อมหัวนาค่ะวันนี้ ตัดหญ้าให้น้องวัวเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตก มืดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศ ส่วนนู้น พนักงานแบกอยู่ไกลมาก สีส้มๆ หลังจากบุญล้อมตัดเสร็จ แฟนก็ไปแบกนะคะท่ามกลางสายฝน วันนี้ฝนตกแรงหนักค่ะ ไม่รู้ที่ไหนตกบ้างเนาะ ล้อมกะว่าตัดหญ้าเสร็จจะไปเข้าป่าเลาะป่าสักหน่อย วางแผนไว้ตั้ง อุตส่าห์ตั้งใจ สุดท้ายฝนตกแห้วเลยค่ะ ข้าวของบุญล้อมค่ะ ข้าวไม่ได้ตัดค่ะ ไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ หว่านนาตมรู้สึกว่าปีนี้ทำนายาก ตอนหว่านก็ยากยากค่ะ น้ำเยอะ พอหว่านเสร็จแล้ว ก็มีรอย ก็มี ตรงไหนที่น้ำก็ไม่เกิด ก็ต้องซ่อม ปีที่มีกล้าของตัวเองนี่ตรง ที่ตกกล้า ถ้าซื้อเขาก็มัดละ10 บาทค่ะ แต่ถ้าไปถอนเอาเองก็มัดละ5 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศฝนตก กับข้าวหอมมะลิ105อุ้ยทางนู้นขาว มืดเลย จากระยะไกลดูสิคะ โอ้ ฟ้าก็คำราม ตอนแรกเห็นฟ้าบรรยากาศดีดีช่วงเช้านึกว่าฝนจะไม่ตก อุตส่าห์วางแผนว่าจะไปเลาะหาเห็ดสักหน่อย พอได้ทำกับข้าว ที่ไหนได้ ตกหนักเลย แล้วจะไปได้ไง ไปก็หลงนั่นแหละ บรรยากาศนะคะ เป็นน้องวัว ใส่ ขนมารอบหนึ่งแล้ว ใส่หญ้าให้กินอยู่ในคอก นี่เลยค่ะ ตอนแรกก็หญ้ามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอยากไปตัดมาไว้ ก่อนจะไปเลาะป่าที่ไหนได้แห้ว ตัดยังไม่เสร็จก็ฝนมา ชุ่มฉ่ำจริงๆ ไม่รู้บ้านเพื่อน เพื่อนจะตกไหมเนาะดูจากฝนดูจากฟ้าน่าจะตกทั่วนะคะเนี่ย ฟ้ามืดเลย เข้ามาแล้วก็ทักแชท ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้บุญล้อมนอนเว้นแน่นอนค่ะ เด็กไงคะนอนรึงนอนเปล โอ้ยคุณ กินดีๆหน่อยสิ อุตส่าห์ไปตัดมา เปียกฝนด้วยเอ้ยพวกเองนี่สงสารเจ้าของหน่อยเออ แบกก็หนัก ขอให้ตกที่ทุ่งกุลาหนักๆหน่อยเด้อ ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยไม่มีน้ำ ใครอยู่เขตทุ่งกุลาก็เข้ามาคุยกันหน่อยนะคะ ดูว่ามี ว่าตกไหม อุ้ยใคร ฮัลโหล อ่านชื่อไม่ออกนะคะ ภาษาอังกฤษ ล้อมเป็นคนไทยและโง่ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เรียนจบไม่สูงนะคะแค่ป.6 หลังเรียนจบ ภาษาอังกฤษก็ให้ครูหมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่ กดหัวใจกดเลิฟให้นะคะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรโอ้ยดู ฟังเสียงฟ้าสิคะ เริ่มกลัวแล้ว อยู่ไหนเนาะคนที่ทักแชทมาน่ะ ไม่รู้ว่าฟังภาษาไทยได้ไหม ภาษาเขมรได้ไหมเนาะ ล้อมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ อ่านออกแต่ hello กับ love <laughs> แต่ชื่อบุญล้อมอ่านไม่ออกค่ะ ตกหนัก ตอนนี้เริ่มถดถอยแล้วนะคะ แต่ฟ้ามืดอย่างนี้น่าจะ ไม่หยุด น่าจะตกทั้งวัน บรรยากาศกระท่อมหัวนาของบุญล้อม ไม่ได้ถมที่ไว้เยอะ ถมแค่พอ ยกคอกยกกระท่อม ก็เลย ไม่ค่อยจะมีของที่ปลูก บริเวณนี้ก็ไว้ให้น้องวัวเดิน ที่ไหนฝนตกบ้างเนาะ เข้ามาแชทมาคุยกันได้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็หนองน้ำใหญ่ หนองสาธารณะ ขอบคุณที่เข้ามา ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามา ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งกับบุญล้อมนะคะ นาข้าว เขียว เพิ่งจะใส่ปุ๋ย ไปยังไม่ถึงครึ่งเดือน ข้าวเพิ่งเขียว
Message.
คุณลูกเนาะ รู้สึกว่าฟ้าทาง ทุ่งกุลามืดมาก ขอให้ตกจริงๆเฮ้อะ บุญล้อมจะได้เอาปุ๋ยไปหว่าน ไม่มีน้ำอ่ะ ทางนู้นแล้ง แต่ทางนี้ฝนตกดี ทางบ้านบุญล้อมฝนตกดี แต่บุญล้อมไม่ค่อยจะซีเรียสกับนาทางนี้นะคะ เพราะว่านาบุญล้อมติดกับหนองสาธารณะ พอน้ำแห้งบุญล้อมก็ตั้งสูบทำฝนเทียมเองเลยค่ะ ลงทุนเยอะ แต่ก็ทำยังไงได้เนาะ เราชาวนา ก็ต้องสู้ ดูสิคะ ฟ้าทาง เขตทุ่งกุลา ดำปิดเลย ขอให้หนักๆขอให้ตกหนักๆจะได้มีน้ำ เพื่อนๆชาวทุ่งกุลาทางนั้นเขาจะได้ดีใจหน่อย ทักทายค่ะขอบคุณที่เข้ามานะคะซาซ่า ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ภาษาอังกฤษอ่านมั่วๆไปอย่างนั้นล่ะคะ โอ้ยดูเสียงฟังเสียงฟ้าร้องสิคะ น่ากลัว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ล้อมอ่านถูกใช่ไหมคะซาซ่า ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ ไอไลท์แอดอะไรเนาะ <laughs> อ่านได้แค่นั้น ขอบคุณที่ชอบนะคะ อ่านออกแค่ I like S at and อะไรเนาะ อ่านไม่ออกแล้วค่ะ อ่านได้แค่บางตัว <laughs> แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย พูดคุยกับบุญล้อมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บรรยากาศโอ้ย ฟ้าแลบน่ากลัว โอ้ดูสิทางโน้น มืดตึ๊บเลย ขอให้ไปตกทางโน้นจริงเหอะทุ่งกุลา เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมาก อ้าว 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 ไปแย่งเขาแล้วนั่นนะ โซดา มา ดูสิคะ ตัวนั้นขี้ดื้อ หญ้ายังอยู่เต็มรางเลย ไปแย่งเขา เห็นว่าเขาตัวเล็กก็ไปแย่งเนาะ เฮ้ย โซดากลับมาคืนเลย เร็วๆ มา แม่จะไปตีนะ ดู ดู ดูกิน เฮ้ย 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 มา มา เร็วๆ ธงชัย สวัสดีค่ะ คุณธงชัย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ทักทายกัน Goodbye ค่ะ Goodbye ค่ะ ซาซา bye bye ขอให้โชคดีนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ แล้วค่อยเข้ามาพูดคุยกับบุญล้อมใหม่นะคะ ไลฟ์ต่อไป ธงชัย จันทวงศ์ ไม่รู้ว่าบ้านคุณธงชัยเนี่ย ฝนตกไหมเนาะ ทางโน้นน่ะ บ้านบุญล้อมฝนตกตั้งแต่ประมาณ 10 โมงมั้ง ตอนนี้เริ่มขาดเม็ดปรอยๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยกับบุญล้อม ชมบรรยากาศกระท่อมหัวนากับบุญล้อม คนแบกหญ้ายังไม่เสร็จอีก บรรยากาศดีมากค่ะ ติดหนอง แต่ว่าบุญล้อมไม่มีทุน ไม่มีกระท่อมบุญล้อมไม่มีไฟนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าฟ้ามันจะร้องคำรามใหญ่ หวาดเสียวค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ